ไปแล้วไปแล้ว มาแล้วครับมาอีกแล้ว อยู่บ่ เฮ้ยปิดลอกปิดหน้าลอก ปิดหน้าลอก เป็นยังไง มีตัวไหม
ว่าเขาสวยเด้อว่ะ
ตัวไหมอู้ ตะเพียนปิ้งปลากระสุกแล้วครับ เหลือแต่ถามเดือ
หัวใจคนเก่าเลยมานั่งโศกเศร้าละคอยเจ้าอยู่นะเลี้ยวบางตั้งที่ป่าเลี้ยงเวียนหมุนหัวใจก็ได้
สวัสดีครับ หมองเก่าแล้วครับแม่น้ำพองคือเก่า วันหยุดพักผ่อนครับ มื้อนี้มีพี่มิกกี้มาด้วยครับพี่มิกกี้หลังจากที่บ่ได้มาน้ำกันหลายคลิปครับ ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับกับบาวเล่ แล้วก็นายซางครับนายซางไปเอาบะขาม หน่อยครับติดตามชมครับว่ามื้อนี้เฮาสิได้อัดปลาใหญ่บ่ เดี๋ยวมีนานามานํครับทางคุณ เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆครับ มาแล้วครับ บ่รู้ว่าจะอยู่หรือบ่อยู่ครับ โอ้ตัวบ่ใหญ่เลย กินแห้งแห้งหันนี่ นึกว่าสิตัวใหญ่ แต่ว่าน้ำมันแห้งครับ มาอีกแล้วครับหนึ่งตัวบ่รู้ว่าสิอยู่ป่ะครับบรรยากาศเศร้าๆครับ บรรยากาศเศร้าๆบรรยากาศแม่น้ำพองครับ โอ้มันเกาะ โอ้มาได้จังใดวะ สีนี้จังใดนี่สีนี้ปลาขาวสอยได้จังใดนี่ปลาขาวสอยเริ่มมาแล้วครับ บรรยากาศเศร้าๆครับมีนานาตกปลามาแล้วครับ ลุงเติงทางพูนกับน้องเอกับพี่โต้งครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆแต่ว่าปลาได้มาส่วนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเที่ยงนี้เขามีเมนูก้อยแน่นอนเดี๋ยวนายสร้างให้มาโชว์ฝีมือครับ มีปลาก้อยเที่ยงแล้วเด้อทีมงานผู้ใดกินก้อยปลาตอนเที่ยงมาเด้อ ปลากำลังเข้า นี่จะใส่งามๆเลย ครับผมเที่ยงแล้วครับ เดี๋ยว มาเบิ่งในสร้างกำลังคั่วป่าครับ เมนูอย่างในสร้างมื้อนี่
ลาบคือเก่า ลาบกับต้มคือเก่าล่ะครับ
มาอยู่พองคือเก่าแล้วครับมื้อนี้
ธรรมชาติ
ปลาตะเพียน ปลาขาวอีไทยครับแม่ตัวใหญ่ๆครับ ท้องไข่หนาสิมีไข่ครับ ท้องใหญ่อุปุเลยหนาสิมีไข่ครับผม ทำครัวอยู่ข้างทางเลยครับ เดี๋ยวให้นายสร้างคั่วปลาไปเรื่อยๆครับเดี๋ยว ก้อยปลากินเที่ยงครับผม เดี๋ยวเด็ดแน่นอนมื้อนี้แล้วก็ชีว่าสิย่างน้ำย่างแล้วก็ตำบักหุ่ง เอาเครื่องมาตำบักหุ่งน้ำครับ
เป็นแม่ไปเอามาย่าง
เครื่องนี่ครับเครื่องเฮามี เครื่องต้มครับ กับแนวมา แกมซุปผัก โอ้มีผักกระแยงมาพร้อมใส่ต้ม แล้วก็มีบักหุ่งมาตำครับ ที่เด็ดแน่นอนมื้อนี้ ไฟกระดังเรียบร้อยแล้วครับ ฟังทางฝุ่นก็ มีหน้าหน้ามากครับเอาแนวมาเฮ็ดกินคือกันทางฝุ่น ตำบักหุ่ง เดี๋ยวมาชมไปเรื่อยๆครับ ป่าก็ส่งเงียบๆอยู่ครับ
เสียบมือด้วยกูบัดนี้
ปิ้งปลาครับ นายสร้างเฮ็ดหยังนี่
ขันบักนาวครับ ก้อยผง หาหมดแดงบ่มีหมดแดงนะ
เดี๋ยวบักนาวแท่นบักนาวแท่นก็ได้ครับ คันปั้นออกจังซี่เพราะปั้นออก เนื้อมันสิขาวเลยครับ เวลาเราไปปรุงมันสิเป็นผง อย่างดีเลยครับ เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆครับ ปิ้งปลาไปเรื่อย หุงกับฟานเรียบร้อยแล้ว นี่ครับพอคั่นออกแล้วมันสิเป็นผงดีขึ้นยังนี่ครับ
แดงไรบ่เห็นนะบ่แดง
หุงกับฟานเรียบร้อยแล้วแต่สิตำครับ
เนี่ย
ปรุงแล้วครับ ใส่อย่างเนี้ยสร้าง
แล้ว พริกข้าวคั่ว
ข้าวคั่วลงไป
ปลาบ่มี
น้ำปลาใส่เกลือแทน น้ำปลาทุ่งน้ำปลาแตกครับ
ปลาแตก
ก้อยปลาต้องมากินข้างหนองสิครับจังสิแซ่บ ถ้าก้อยกินอยู่บ้านบ่แซ่บเด้ครับ
บ่ได้บรรยากาศ บรรยากาศพูดเลย เขาเจ้าทางบุญเขาเจ้าก็ย่างปลา
ตั้งหุ่น ก็กำลังดังไฟกำลังสิย่างปลาครับได้แบ่งปลาไปให้แบ่งกันกินล่ะครับมาอยู่นี่นำกัน ได้แบ่งกันอยู่กันกิน
ปลานี่แหละ
พี่ชายครับเอาอีปูดองมาให้
ถามหาน้ำปลาน้ำปลา
อีปูดองสูตรเด็ดครับนี่ปูดองเฮ็ดเองเด้อครับนี่ เดี๋ยวใส่กับตำบักหุ่ง โอ้แดงจะเผ็ดเสียทาง
บ่พริกนี่บ่เผ็ด
แดงซื่อ
นั่น มันเขาเจ้าปั้นนั่น ท่านใส่น้ำบูมันไม่เดือด เอาแต่มีอีหลีเด้เขาขายน้ำตลาดนั่น
เอาหยังก็สีเอาสีใส่
เนี่ยบ่เอา บักอันน้อยบักท่านแห้งเนี่ย
บัวที่ตลาด
มาปั่นใส่
แม่นมาปั่นใส่มันแดง
บัวแต่ตลาดนั่นเหรอตลาดบ้านเฮาเนี่ยลองไปเบิ่งเนี่ยบายมึงก็ฮู้เนี่ย
เป็นไง ซิมกัน
สมพอดี ไปแต่ผัก
เกลือ
บ่นวด
จืดจืดอยู่แต่สมพอดีแล้ว ลาบเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่หาต้มทำ เดือดขึ้นจักหน้อย
ไป
ปิ้งปลาก็สุกแล้วครับ เหลือแต่ถามเดือดขึ้นจักหน้อยเป็นการได้ที่เลยครับ ใส่ผักกระแยงน้ำ แยงหอม
ค่อยปวดหัวเนี่ยล่ะ
มากินของกันครับ
ตัวส่งไปตี
มากินข้าว นี่ได้บังหัน มาแล้วครับอีกหนึ่งตัว สบาย ไทย ตะเพียนอยู่
กินแมงกันท้องไข่ครับแมง
ไปแล้วไปแล้ว มาแล้วครับมาอีกแล้ว อยู่บ่ เอ้ยปิดลอกปิดหน้าลอก ปิดหน้าลอก
อยู่บ่ ว่าบ่อยู่ดอกบ่เรียนนะ
อ๋อมันคือสูอยู่ว่างหันนี่ อยู่นั่นดิ ตากบ่ ตากบ่ ใส่สวยครับอีแปง โอ้ มือ โอ้เริ่มมาแล้วครับ เปลี่ยนเงียเจอ สูตรอีเขียวหน้าโน่เข้าไปเริ่มเข้าตัวใหญ่เริ่มเข้าแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งไปเรื่อยครับ มันรุ่นไปเรื่อยสิได้ ปลาใหญ่จากตัวครับมื้อนี้ เอาเปาเล่ได้อัดแล้วครับ เป็นยังไง มีตัวไหม
ว่าเขาสวยเด้อ
ตัวไหมอู้ ตะเพียนตะเพียนครับใสสวย โดนๆพี่บ่าวเฮาได้อัดเทียครับ ตะเพียนใสสวยครับ ปลากินอีกแล้วครับผม เอาพี่มิกจัดการเอง ไม้นี้อัดโดยพี่มิกเนี่ย ถึงมือป่ะครับ ยังไงหอดใส่แล้ว ใส่ โอ้ยตะเพียนครับ ตะเพียนมาอีกแล้ว ใหญ่ก็ตัวของบาวเล่บางหันอยู่ครับ ยกโป้แน่ สุดยอดครับ มาเรื่อยๆครับตะเพียน
รำพันให้หัวใจก็เก่ารำพันให้หัวใจก็เก่าเลยมานั่งโศกเศร้าละคอยเจ้าอยู่นะเลี้ยวบักตั้งที่ป่าลึงเวียนหมุนหัวใจเคยเป็นวนมาหมุนมีไปได้เฮ็ดจังไหนหัวใจห้อยแหงเฮ็ดจังไหนหัวใจห้อยแหงเห็นดอกจันสีแดงยามเจ้าแม่กำคิดถึงคำไอ้บอกว่าของเจ้าทุกยามเจ้าบอกกำบัดทั้งหักทั้งห้องเก็บดอกจันเป็นวงมาใส่มือของอายมอบดอกไม้หัวใจซึ้งกัน